เลยอะเดี๋ยวก่อนนะ
เฮ้ยมึงเดี๋ยว กูยังไม่พร้อม
ลูกธนูกูก็มี
กูยังไม่พร้อม
ไอ้เหี้ย กูมีเนื้อคนอยู่ปิ้งไหมมึง
เออปิงปิงโอ้
เขา
เอาเลย
จะเห็นเราเป็นคนยังไงวะเชี่ยเอ้ยกินเนื้อคน
เนี่ยมึงดูลูกไว้ลายต่อไป
ลูกมึงนี่แหละจะเป็นศพรายต่อไป
โดนกูปิ้งแน่
ไอ้นุ่มยอมแพ้ซะเถอะเองติดบั๊ก นุ่ม
กูต้องหาหอปลามวะ
เฮ้ย โอ้ยเฮียกูตายอิงกูตาย
แรงมาก
กูตายกูตายกูตาย
โอ้โห โอเค เราเจอเองอ่ะ
ไอ้อิงมึงอยู่ไหนกูเจอคนป่าไอ้เหี้ย
เดี๋ยวก่อนมึงกูยังโหลดเข้าไม่ได้เลย
ไอ้เหี้ย มึง
เดี๋ยวก่อน
ช่วยคนด้วย
เฮีย
เพื่อน
เฮ้ยมึงเดี๋ยวก่อนกูมาแล้ว
เพื่อนมึงเข้ามาแล้วมันตีมึงอยู่มันตีมึงอยู่
ไอ้เหี้ย
ไอ้ มึง
ไหนอะ
โดนไงสัตว์
เอ้ยเดี๋ยว
ไอ้เหี้ยกูจะตายอีกแล้วเนี่ย
คนดูกูหูแตกไปแล้วมั้ง มึง คือแบบ
ไอ้เหี้ยตกใจด้วยเลย
เข้ามาได้5 วิไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้เหี้ยใครมาเลือกแคมป์ตรงนี้วะ
ไอ้ควายมึงกับกูนี่แหละ อุ้ยมึงกูได้ยินเสียงกูได้ยินเสียงอีกแล้ว
เฮ้ยมึงนี่กูเจอ
โอ้ไอ้เหี้ย
ไอ้แค่ทำไมกูยิงไม่ออก
บอกเฮ้ยมึงสองตัวเลยอะเดี๋ยวก่อนนะ
เฮ้ยมึงเดี๋ยวกูยังไม่พร้อม
ลูกธนูกูก็มี
กูยังไม่พร้อม
ไอ้เหี้ย
มึง
เดี๋ยวไอ้เหี้ยลูกธนูกูไม่มี หายละ
โอ้ย เฮ้ยกูเก็บหนึ่งกูเก็บหนึ่ง
กูเก็บได้เหมือนกันเก็บได้เหมือนกัน
ไอ้เหี้ยเอ้ย ทุกคนหูแตกไปยังอ่ะ มึงเดี๋ยวก่อนทำไมเราเจอเยอะจังอ่ะ
ไม่มึงตรงนี้มันคือไอ้นี่ไง เมื่อวานที่เราเดินใช่ที่เราเดินเข้ามามึงที่มันเป็นแบบว่าที่มันที่น่ากลัวน่ากลัวที่เราพูดกันว่าแบบเฮียดูรู้เลยเป็นแบบรังโจรอ่ะ
ที่มันเหรอ อุ้ยมึงกูได้ยินอีกแล้วไอ้อี
โอ้โหไอ้เหี้ย
ไอ้ เหี้ยเดี๋ยวมึงประเด็นคือ
เดี๋ยว
เดี๋ยวตายเหี้ยถ้ารอบเนี้ย
ว่าถ้าตายก็
เพื่อนเอาไงวะเฮ้ยมึงอันนี้เราอยู่ในที่ของมันปะ
ใช่
อ่ะกูว่าแล้ว
กูคิดว่าใช่นะ
กูว่าแล้ว
คิดว่าใช่ซึ่งกูก็หาทางออกไม่เจอเหมือนกันนะตอนนี้
ขึ้นเหนือเหรอ มึงเหนือมันไปทางนู้นน่ะไปไงดีอ่ะเดี๋ยวก่อนนะ
โดดไหมจบ
เอาเลยเดี๋ยวกูเดินอ้อมเอา
<laughs> โหมึงแม่งไม่ใจเลยว่ะ
ใจเหี้ยอะไรแม่งเอ้ยเกิดมาหาของมาอีก
<laughs> เริ่มอยากเริ่มต้นใหม่กับคนเดิม
อ๋อ ว่าเอ้ยมึงว่าลงทางนี้ได้ปะกูว่าน่าจะได้นะ
เพื่อนเอาอีกแล้วเหรอ คราวที่แล้วมึงก็บอกว่าได้
ไปทางนู้นก็ได้ ได้ตายเหี้ยได้ตายคู่เลย
เออ
อยากรู้ก็ต้องลองเปล่าเพื่อน
ว้ายเกือบเบรกไม่ทัน
มึงเดินดีๆนะ
ไปข้างหน้ามันมีทางลง
ง่วงนอนแล้วมึงเอ้ย มึงเสือ เสือ
เอาละเดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่ไหมกูได้ยินเสียงเสือกูได้ยินเสียงเสือ
เกมมาก
กูได้ยินเสียงเสือ มึงทำไมมึงไม่ใส่ไอ้เหี้ยกูตกใจ
นะ
ทุกคนระวังหัวแตก เดี๋ยว
เฮ้ยมึง
อะไร ไหน
ข้างหน้าเอ้ยแต่ใจมึงมันเดินผ่าน
เออนั่นน่ะกูเห็นมาจาก กูเห็นมาจากทางนั้นแหละกูก็โลกไม่ต่างจากมึงอะ
โอเค
เดี๋ยวนะเราเคยยิงลูกธนูยันนี่เลยเหรอวะ เฮ้ยกลัวกะลามายังอะยังแน่อุ้ยอุ้ยอุ้ยอิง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 
อะไร
อิงอิงกูโดนกูโดน กูโดนกูโดน
เอาว่ะ
อ้าวอ้าว
คนนึงอีกคนนึง
ได้ไหมได้ไหม เย็ด
โอเค
เอาธนูกูคืนมาเอาธนูกูคืนมาเล่นทีเผลอเหรอ
แต่แม่งอย่างเยอะ
กูจะเดินกลับมากินน้ำ ขอธนูด้วยจ้า พนม พนมพนมผมแดง
นี่ไงปักที่หัวเลย
เอาออกไม่ได้อะแม่งไม่ขึ้นน่ะ เฮ้ย เออโอเค
เฮ้ยมึงกูเจอคน
โอ้
กูเจอชาวบ้าน
เฮ้ยจริงป่ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวมึงน้องเฮ้ยมึงมันเป็นนี่อีกแล้วว่าเหมือนเด็กที่แบบไอ้นั่นน่ะเห็นปะ
ไหนวะ
ไหนแล้ว โอ้โหกูกลัวนั่นมือข้างหน้าเห็นไหมเหมือนน้องที่แบบเราเห็นเลยอะ
อุ้ยมึงน้องนำน้องนำ
แต่เป็นน้องเวอร์ชันมีชีวิตอะไอ้เหี้ยน่ากลัวกันพอเลยนิมิต
มึง น้องเอ้ย เอ้า
เฮ้ยอะไรอะที่ไหนเนี่ย
น้องพาเรามานี่ เฮ้ยมึงทุก มีชาวบ้านว่ะ
มันที่เดิมปะเนี่ยหรือว่า เฮ้ยน้องพาเรามาทำไมอะหรืออะไร
มึงให้เราไปคุยกับหัวหน้าเผ่านั่นเลย
เหรอ ขึ้นเหมือนเดิมไหม
ขึ้นเหมือนเดิมอ่ะ
เอ้า
หรือเราให้เรามาคุยกับทุกคนเหรอ
มึงแต่น้องมันยังวิ่งอยู่เลยอะเราจะลองตามน้องไหม มึงนำหน่อยดีกูกลัว
ไหนอะไหนอะ
ข้างหน้าข้างหน้าเดินไปอะเห็นปะเห็นน้องปะ
โอเคโอเคเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้โหน้อง
จริงในนิมิตก็น่ากลัวของจริงก็น่ากลัว
น้องจะพาเราไปไหน พาเราไปหาศพเหรอ
อ๋อมันแค่วิ่งซนเฉย
เจ้าของเสียงอยู่ไหนเนี่ย
ๆอุ้ยมึงข้างหน้าข้างหน้าเป็นคนป่าข้างหน้าเป็นคนป่ากูเห็น โอเคเห็นเดินอยู่ประมาณ หนึ่งสอง
มึงแล้วน้องไปไหน
เอาวะ ชิบหายแล้ว น้องไปไหนแล้วอะ
มา กูว่าน่าจะต้องตามไปแหละ
น่าจะบังคับให้ตามอ่ะ
โอเค
กูมองไม่ค่อยเห็นเลยวะ
ตามกูก็ได้กูนำเอง อุ้ยอุ้ยเฮียน้องวิ่งกลับเฮียตกใจอะไรเนี่ย มึงคนป่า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  เอาละ มึงเห็นไหมเพื่อน นี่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 พีค พีคพีคพีคข้างหลังมึงอ่ะ
อุ้ยเฮียกูเราจะตายอีกูเราจะตาย
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงเก็บกด
กูตายกูจะตายกูจะตาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นไรอ่ะมึงโดนอะไร
ทันไหม ทันไหมทันไหม
เฮ้ยถ้าเลือดไม่ไหลก็ไอ้นี่นะน่าจะ
แหละมัน
ไม่แล้วน้องไปไหนนี้
น้องวิ่งออกไปทางขวา
ตามน้องไปปะล่ะ มึงกูบอกเลยว่า
มึงเดินนำไปดิ
แต่น้องจะหัวเราะ
ใช่ไหมดีปะ
น้องจะหัวเราะเป็นระยะระยะอะ
โอ้โห ไอ้เหี้ยโคตรเกลียด
มึง น้องพาเราไปไหนเนี่ย
ไม่รู้อ่ะกูสงสัยว่านี่คือน้องวิ่งเล่นหรือน้องพาเราไป วิ่งเล่นนี่กูตีเลยนะ
ไม่วิ่งเล่นไม่พอเฮียพากูมาเจอคนป่าอีกไอสัตว์ กูจะตายโหงแล้วเนี่ย
จริงโซนนี่กูธนูยิงเลยนะ
<laughs> ทำไมมึงจิตใจแบบไอ้นี่จังวะซาเวจจังวะไอสัตว์
อุ้ยเชี่ย ผืนป่ามันหล่อหลอมมาเพื่อน
มึง น้องไม่ได้กวนส้นตีนเราใช่ปะ
อะไร โอ้เฮ้ยมึงน้องจับได้เว้ยเมื่อกี้
จับได้ว่าอะไรวะ
เอ้าไอ้เหี้ยมึงมันแค่ให้เราจับเด็กกับหมู่บ้านไอ้เหี้ย
จริงป่ะ
จริงกูอุ้มมันอยู่เดียวมึงเห็นปะ
ไหนวะ
เนี่ยกูอุ้มมันอยู่มึงไม่เห็นเหรอ
ขอดู
ไอ้เหี้ย
ขอดูชัดๆ
กูพามาอย่างนานไอ้เหี้ย
โถ่
กูนึกว่าจะพากูไปที่ไหน
โถ่
จัดก็แค่เด็กวิ่งซนจริงด้วย
โคตรเหี้ย
ไอ้เหี้ย
โคตรเหี้ย
มึงแล้วหมู่บ้านกลับไงอะ
เดี๋ยวก่อนนะหูอย่างไกลอย่างไกลเลยเพื่อน อ่าหมู่บ้าน3
เหี้ย
40 40 35
มึงไรเด็กเหี้ยนี่มันแหกปากร้องข้างหูกูว่า
จริงเหรอ มึงแล้วเมื่อกี้มึงทำไงมึงถึงอุ้มมันได้อะ
ไม่มึงกูแบบมันเป็นจังหวะที่มันวิ่งสวนกับกูไงแล้วมันก็ขึ้นจับกูก็เลยวิ่งตามไปแล้วก็กดจับมันเหี้ย มึงแล้วเราเดินตามมันอย่างไกล
อ๋อแล้วมันขึ้ นในนี้เหรอภารกิจเหรอ
ใช่ไม่มันขึ้นบอกว่านำพาเด็กกลับสู่หมู่บ้านอย่างปลอดภัยไอ้เหี้ย
โถไอเวนไอเด็กเวน มึง
ก็ซนจังเลยนะ
มึงมึงฮะมึงหลบกูจะยิงมัน
เฮ้ยมึงมันจะมืดแล้วเนี่ยชิบหายแล้ว
มึง กูมองไม่เห็น
มึงแล้วถ้ากูปล่อยมันมันจะวิ่งอีกไหมเนี่ย
มึงอย่าปล่อย ชิบหายแล้ว
มึงก็เหี้ย มึงแล้วมันกลับยังไงอะ
ไอ้เหี้ยกูไม่น่าพูดเลยว่าเด็กซนเป็นไงล่ะจะพากับหมู่บ้านไอ้เหี้ย้
โถเอ ย
กูดูจะพากูไปแมปไหน
เออกูก็นึกว่าเฮ้ยไอ้เชี่ยแม่งต้องนำทางกูไปแน่เลย
ต้นตีน จริง
โถ
ก็เราเล่นแมปแรกมันนำทางอ่ะกูก็เดินตามเลยไอ้สัสมึงนะไอเด็ก
โถอีนี่ กูจะกลับ
กูโดนกูฟาดก้นแน่
กูจะกลับตีมึงให้มันแหลก
อุ้ยงูงูงูสิงงูสิงงูสิงงู
กู เฮ้ยเกือบโดนเกือบโดน
งูงูงู
นั่นไง
เหี้ยแหกปากไม่หยุด มึงกูจะฟ้องแม่มึงไอเด็กเวร
เอาประตูอยู่ไหนวะ
เข้าไปไหน
ประตูอยู่ไหน
นี่ไง มึงเจอแน่
กูจะฟ้องแม่มึง
เหี้ย ไอเด็กเหี้ย
มึงทอมกู
นี่ไง
เหมือนคนโง่
ปล่อยเด็กไว้ในหมู่บ้าน เอามึงเอา มันวิ่งไปอีกแล้วกูต้องจับมันอีกไหมเนี่ย เอ้า เฮ้ยกูเสียเวลาชีวิตจริง
แม่กูจับมึงตั้งแต่เมื่อหมู่บ้านแล้วไหม
ๆจริงกูไม่ให้มึงพากูไปยันนู่นหรอก กูรู้ว่าจะพากูไปไหนอุตส่าห์ตื่นเต้น
นี่ไอเด็กเหี้ยมึงมานั่งรอกูอีกแล้วเดี๋ยวก่อนนะกูจับมึงอีกได้ไหม
เออได้ปะ ได้ไหม
มึงไม่ต้องแหกปากอีกกูมานี่
ซาเวจจัด
วิ่งเร็วกว่ากูได้ไงเฮ้ยมึงมันยังจับมันจับได้อีกแล้วอ่ะกูต้องจับมันกี่รอบ
มึงกูอยากจับบ้างอ่ะมึงเอาไปปล่อยในหมู่บ้านดิเดี๋ยวกูวิ่งไล่จับ
มา กูได้คอนเทนต์วันนี้แหละ
จับเด็ก
แต่ทำไมเลือดกูน้อยจังวะ
เออ เฮ้ยต้องมาทุบหลังมึงใหญ่เลยอ่ะมันทุบหลังมึงด้วย
จริงอ่ะทุบกู
มันทุบหลังมึง
นี่อุ้ยมึงที่เลือดกูลดมันทุบกูอะเกี่ยวไหม
ไหนลอง
ไม่มึงมันต้องวางเด็กตรงนี้เว้ยอ๋อเมื่อกี้กูวางผิดที่เองแหละมันเลยวิ่งอีก
อุ้ย
30เอาว่าอ๋อเมื่อกี้กูวางผิดที่เอง
น้องน้องทำไมน้องถึงทำแบบนี้คะ หืม ทำไมหนูวิ่งเร็วทำไมหนู หืม
อุ้ยกูมีเนื้อคนอยู่ปิ้งไหมมึง
เออปิ้งปิ้งโอ้เขาจะเห็นเราเป็นคนยังไงวะเชี่ยเอ้ยกินเนื้อคน
เนี่ยมึงดูลูกไว้รายต่อไป ตนนะ
ลูกมึงนี่แหละจะเป็นศพรายต่อไป
จริงโดนกูปิ้งแน่
เพราะเราก็ยังไม่เคยเปิดแถวนี้
ใช่ใช่มันแถวนี้ยังไม่ค่อยมาเลย เอาล่ะไอ้ถ้ำนี้เราเจอยังอ่ะ
เฮ้ยตำแหน่งใหม่วะ
ยอด
เริ่ม
ยอด อันนี้มึงข้ามไปฝั่งนู้นเลย โอ้เดี๋ยวเฮียจะตก
อุ้ยเชี่ยกูไม่เห็นน้ำข้างล่าง
นั่นดิน้ำแบบโคตรแบบปนเปื้อนอ่ะ
น้ำมีสารพิษอ่ะ
จริงน้ำปนเปื้อนสุดๆ แป๊บนึงนะที่ฝั่งนี้น่าจะยังไม่เคยมา
เราอยู่ไหนแล้วเนี่ย
โอเค ได้อยู่มึงได้
ขอลองไปดูตรงน้ำหน่อยได้ปะเชี่ยแบบ
อยากไปดิ
เชี่ยแบบ เฮ้ย เราเคยมาเหรอ คืออะไรอ่ะ collect toxic waste คืออะไรอ่ะ
เฮ้ยเราไม่เคย
มึง
มันต้องใช้น้ำมันเหรอหรืออะไรอ่ะ
มันเหมือนจะต้องใช้ถังอ่ะเออใช้ถังใช้ถัง คืออะไรอ่ะมันขึ้นมาอะไรอ่ะ
มึงตอนแถวนี้เว้ย เราเก็บมันขึ้นมาเฉย
หาถังให้เจอให้ครบนู่นมึงเห็นปะ
เออ เอาเลย
เดี๋ยวนี่ไงนี่ไง
เออข้างๆก็มี โหไม่โคตรทำลายธรรมชาติ
อุ้ยอุ้ย
อะไร
โดนอะไรอ่ะหรือว่าไม่สามารถโดนน้ำได้หรอ
ชิบหายละ
หรือกูโดนอะไรวะ
น้ำเป็นพิษว่ะ
เดี๋ยว หรือว่ามันมีทางอ้อมปะวะ
เอาไงดีวะ ใช่มึงแต่นะคือแบบ กูสงสัยอยู่ตรงนั้นกูโอเคกูขอเดินไปดูแล้วกันถ้างั้น
มึงหรือเราจะสร้างที่นอนตรงนี้
เผื่อตายใช่ไหมเพื่อน
เออ
เนี่ยต้นกล้วยก็ได้
โอเคต้นกล้วยนะ
เออกูตั้งให้มา มีที่นอนทุกที่
เพราะอะไรเพราะกลัวตาย
เฮ้ยมึงตั้งเอ้ยตั้งได้ตั้งได้โอเคมา
โอเค
ต้นเดียวพอไหม
พอแหละ กูว่าก็กั้นใจจริงๆแล้วว่ะอิงแต่ว่าเราต้อง
กูขอเดินไปดูฝั่งนั้นแป๊บ
โอเคโอเค
กูสงสัย กูมา ดูแลตัวเองเพื่อน
โอเคเพื่อนกูถ้ากูตายกูก็อยู่ตรงนี้แหละ <laughs> มันไม่มีอะไรเหี้ยไปกว่าเมื่อวานแล้วไอ้สัตว์ตายแล้วก็เกิดมาเจอคนป่าตายแล้วก็เกิดมาเจอคนป่า ไม่มีอะไรเหี้ยเท่านั้นแล้วล่ะ
หายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
อ้า เป็นไรปะ
โอ้ย
เป็นไรปะ
เออไอ้เหี้ยกูตกแล้วกูว่า
เออเอา
โอ้ยไอ้เหี้ยเออเอ้ยไม่มึงเป็นไข้อย่างเดียวโอ้ยแต่กูตกผาน่าจะเจ็บด้วยเมื่อกี้ชิบหายแล้วโอ้ยโอ้โห
เอาเพื่อนคอลเล็กเอ้ยเอาเลย
เดี๋ยว
นี่กูถ่ายภาพ นี่ภาพประวัติศาสตร์
ไอ้เหี้ย
ว้าย
เดี๋ยวนะใบเหยี่ยงกูมีปะ
มีใบเหลี่ยงปะ
ไม่แต่
มี
แต่ไม่ตกผามาลงน้ำไม่น่าเจ็บเลยนะ
โอ้โหมึงดูช่วยดูผ่าด้วยค่ะ
เออกูห้าวเอง
แล้วพวกเราก็วิวดีเนาะดูสร้างที่นอนดิ เฮ้ย เหี้ยเอ้ย
ทำไป
กูมี กูเอง
เฮ้ยของมึงเป็นแบบใช้เท้าด้วยอย่างเท่สัส
เออ เทจ้า
มึ งไปขโมยมาเหรอ
ตอนเราไปบุกบ้านมันไง
เออ
Okay, just give it some time and nature will heal itself.
โอเคเฮ้ยได้รับความเชื่อใจ
25ว่ะ
เอาว่า
โอ้น้ำสะอาดขึ้นเหรอ กูเจอเดี๋ยวนะเจอนิ่งเหรอเอาวะเหี้ย
เฮ้ยเฮ้ย เออ
ไม่เอ้ย ต้องเอาหน่อยแล้วไอ้หนู โห
<laughs> ว้าวคู่ ว้าวคู่
เฮ้ย
เฮ้ยเสือ
เดี๋ยวนะ โอ้โห เฮ้ยเอาละ
อ้าเพื่อนช่วยด้วย
แมว โอเคมึงกู
โอเค
headshot เหมือนกับว่า map เก่ามันจะเน้นแบบเนื้อเรื่องแบบไปเรื่อยๆอ่ะเจออะไรไม่ค่อยโหดแต่นี่คือแบบโอ้โหเจอคนป่าอย่างเยอะปิงอย่างเยอะ
เออ เจอเด็กกวนส้นตีนอีก
เฮ้ยมึงผ่านจริงไอเด็ก จริง
ไอเวน
อย่านะกูตามตั้งไกลนี่แค่เด็กตน
กูขำ
พูดแล้วแค้น
กูขำอะ
ดีนะยังให้ค่าความเชื่อใจกูมา
เออ
เฮ้ยพีคมึงมองไปข้างหน้าไอ้ที่มึงจะเห็นปะมึงมันเหมือนเป็นบ้านเลยปะ มองเห็นปะ แต่มันมืดอะ
เออมันมืดอะ
เออ เหี้ยแต่เหมือนเป็นหมู่บ้านเลยข้างหน้าเดี๋ยวก่อน
กูว่าหมู่บ้านคนป่านั่นแหละ
กู วะ
ได้ยินเสียงสรรพสัตว์เยอะมากมึงกูได้ยินเสียงคนป่า
มึงเดี๋ยวก่อนคือ energy กูแสนน้อยกูต้องการนอนตอนเนี้ยเดี๋ยวก่อนเฮ้ยมึงพี่มึงวางตู้ก่อน โอ้ยสามคน
โอ้ my god
โอ้ย มีเชฟอีกแล้วเหี้ยไม่มีสักเรื่องทั้ง energy เลย
โอ้
ดูสถานการณ์ก่อนไหมเดี๋ยวก่อน
ช่วยด้วย
เฮ้ยโอเคกูเก็บหนึ่งอุ้ยมึงหัวใจกูตุกตุกตุกเพื่อน
กูยิงว่าวอ่ะ
ชิบหายละชิบหายละ
เออโอเค
เฮ้ยมึงเหลือหนึ่งเหลือหนึ่งเหลือหนึ่ง
โอเค
โอ้โห
เฮ้ยไอ้เหี้ย
โอ้โหมึงกูบ่นใหญ่เลยจะนอนจะหิวมึงใจเย็นไม่ดูสถานการณ์เลย
อ้า
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ยโอเคโอ้โห
โอ้ย
โอ้โห
โอ้ย
กู
ว่าอะไรอย่างงี้ได้ปะ เฮ้ยมึงกูได้ยินเสียงกูได้ยินเสียง
หมูหมูหมูมีหมูข้างหน้าเสือชิบหายไหนวะ
เสือเสือ ไม่รู้ว่ะ ได้ยินเสือ
โอเคมึงยิงงูไปแล้วเหรอ
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยกูเจอนี่ไงข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าโอเคน้องย่องอยู่ข้างหน้ากูเนี่ย
ไหนวะ
โอเคโอเคโอเคกูเห็นอยู่กูเห็นอยู่
ใส
นี่ไงมึงน้องย่องอยู่เนี่ยข้างหน้าเนี่ยเดี๋ยวน้องก็วิ่งมาเห็นไหม อ๋อเพื่อนเพื่อนเอาเลยเหรอ
<laughs>
กูก็รอให้มันมาใกล้ๆไอ้
พอมันเล็งมึงไง
เหี้ย อ๋อโอเค
มันเล็งมึงกูก็เลยแบบอ่ะ
โอเค
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยมึงมันมาชิบหายแล้ว
ไหน
ชิบหายแล้วมึงช่วยด้วย
ไหนวะไหนวะ
เนี่ยมึง นู่นมันอยู่ข้างบนน่ะกำลังลงมา แต่เลย
มันเลงมึงอยู่ปะ
เออใช่จ้า
เฮ้ยมันมาแค่นี้เองน่าจะไหวอยู่ โอเคโอ้โห
อ้า
เจ้าโอ้โห energy ไม่มี
โอ้โห
โอ้โห มึงกูแบบกูจะปก้ติอ่ะ
โอ กูกำลังจะตายโอเคกูเก็บหนึ่ง
เฮ้ยกู เก็บหนึ่ง โอ้โหดีนะมาสอง
เฮ้ย
อ๋อ
เฮ้ย
กูลืมไปว่าเรามีแผนที่อีกอันหนึ่งไอ้เหี้ยกูก็หาไม่เจอตั้งนาน
เออ เอ๊ะ51 25อ๋อนี่ไง
แถวนี้เหรอ
อืม
อ๋อเมื่อกี้เราเจอถังตรงนั้นอยู่ตรงนี้ โห
เดี๋ยวเดี๋ยวได้ยินเสียง ได้ยินเสียง
ใช่ใช่กูได้ยินเสียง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 ไอ้นี่เจอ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 
นั่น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  กี่ตัวกี่ตัว เฮ้ย
โอ้โห โอ้โหกระโดดไล่กูใหญ่เลยนะเดี๋ยวก่อนมองไม่เห็นน่าจะคนเดียวนะ เพื่อนไหวปะ เฮ้ยกูอยากลองมีดบ้างอะ อ้าวโอเค
ตาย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 
กูว่าไปจากตรงนี้ไหม กูหลอนนะเนี่ย
นั่นอะไรอ่ะแอ่งน้ำเหรอ
ใช่เมื่อกี้กูเดินไปดูมา
ว้าว มึงกูได้ยินเสียงคนป่าอีกแล้ว เฮ้ย เพื่อน
อ่าฮะ
กูได้ยินเสียงมันตะโกนโห่ร้อง
เฮ้ยโอเคกูได้ยินกูได้ยินแล้วกูได้ยินแล้วกูได้ยินแล้ว
นั่นปะนั่นปะ
กูเจอเหมือนจะติดบั๊กเลยนะ
เออมึงเอาเลย
เนี่ย
อ๋อติดหิน
หรือคอม เออหรือคอมกูบั๊กเอง เออมันติดจริงว่ะ
อ้าว ไปไหนแล้ววะ
อ้าว เออ
แต่ได้ยินเสียง
เฮ้ยกูได้เสียงมันอีกแล้ว
เออกูได้ยินเสียงมัน
เฮ้ยนั่นไงบั๊กที่เดิมเลย
ไม่เอ้ย เอองั้นคงจะเป็นบั๊กแล้วแหละ
เฮ้ย เฮ้ยแต่มันแทงกูได้
เด็ก ไอ้เหี้ยแล้วกูจะตีมันยังไงเนี่ย
นี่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 
เอาเลย
อุ้ยเฮีย มันแทงมึงได้ปะ
กูแทงหินเลยอ่ะ
อุ้ย มันมีตัวเดียวใช่ไหม
แต่ตัวเดียวกูว่า
ทำไมกูรู้สึกว่ามัน แรงจังอะ
อุ้ยเอ้ยแรงนะพ่อหนุ่ม
แรงมาก กูแทงอะไรอยู่วะเนี่ย
โอ้โหกูต้อง
กูต้องมือกูทำอะไร กูต้องใช้จิตกูต้องใช้จินตนาการขนาดไหนวะ
เพราะมันยังไม่ตายด้วยมันยังพูดอยู่เลยอ่ะ
ไอ้หนุ่มยอมแพ้ซะเถอะไอ้ติดบั๊ก หนุ่มเฮ้ยข้าตายแล้ว ไอ้หนุ่ม
เออเสียงดับเมื่อกี้
ไอ้หนุ่ม
มึงแต่กูต้องพักผ่อนอีกแล้ว
ไอ้หนุ่มเอ็งห้าวจังไอ้หนุ่ม
Life will return to this place one day.
ไม่เห็นกันจริงดิพวกมึงกูอยู่นี่
มาก
มึงเดี๋ยวนะแล้วกูก่อไฟ ขนาดนี้
มันไม่เห็น
มึงไม่เห็นจริงดิ มึงดูควันดิ
เอาละได้มากี่แผลนะ
มึง
อะไรอะไร
เสือ
คนหนึ่งโอ้โห
โอ้โห
Run.
มึงกูจะตายมึงกูจะตาย
เฮียพีกู
กูจะตาย
อยู่มันมาหากูมาหากูมาหากูโอเคกู โอ้โห มึงมันดีแล้ว
มึ
โอเคมึงมันตาย
ง กูไม่น่าว่ะ
มันตายมันตาย
กูไม่น่าว่ะ
ผมนี่โดนกัดเลย
เห็นมันวิ่งไปหามึง
เฮ้ย
เจาะทั้งตัวเลยกู
เฮ้ยแผลหายแล้ว Oh my god
น้ำปะเนี่ย มึงเรายังไม่เจอไอ้เข้เลยเนาะ
ใช่มึง เออแบบนี้ไม่เจอจระเข้เลย
มึง
เพราะว่าเจอเป็น
แล้วเราเสือกมาพูดกันตอน
ตอนเดินริมน้ำโอ๊ยมึงเป็นน้ำแบบ
โอ้โห
เฮ้ย
มึงนกตัวใหญ่ม
โอ้ย <laughs>
เฮียไม่เคยเจอตัวใหญ่ขนาดนี้เลยใช่ไหม
เฮ้ย แล้วมันไปไหนแล้วอ่ะ
มึงตัวใหญ่มากมันอยู่ในน้ำกำลังขึ้นมา
เฮ้ยมึงรู้ว่ามันก็ตัวใหญ่ขนาดนี้อยู่แล้ววะ กูตกใจเลย
โอ๊ยทำไมค้างวะ
เฮ้ยกูว่าที่เราเคยเจอน้อง
โอ้ โหซาเวจ
โอ้โห
อุ้ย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 
โอ้โห โอ้โหตัวใหญ่มาก อุ้ยแต่กูยังไม่เคยมาทางนี้เลยนะเนี่ย
เฮ้ยได้ยินเสียงกูได้ยินเสียงกูได้ยินเสียง
สิ่งอะไรสิ่งอะไรสิ่งอะไร
มาจากทางนู้นเสียงคนป่า
ไหน
48อะนี่มัน24 แล้วขึ้นทางเหนืออีกนี่ไงนี่ไงเจออะไรมึงข้างหน้าเลย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยได้ยินเสียงยังได้ยินเสียงยัง โอ้โห
เออเอาเลยไหม
กูเข้าใจมึงแล้วกูเข้าใจมึงแล้ว
เยี่ยไปกับเราบอยกูบูเลย
โอ้โหเยอะมากเยอะมาก
เชื่อมันจะมาไหมนะ
มึงเดี๋ยวก่อนนะถ้าเราตายเราจะไปเกิดไหนอะ
มันจะอยู่ไอ้ตรงที่เป็นตำนานกลางน้ำอะแล้วแถวๆนั้นเรามีที่นอนอยู่ใกล้ๆตรงนี้เลย
ตรงไหนวะไปนอนก่อนไหม หรือว่าจะสร้างใหม่ตรงนี้เลย
โอ้ยมือตรงนี้ถ้าเราเกิดมาเราก็เจอมันพอดีเลยดิใกล้ๆหน่อยไหม
เออว่ะ ลืม
ฝั่งนู้นไหมเนี่ย
เออได้
ก็เฮียไหวปะวะ
อัปเดตจุดเกิดใหม่โอเค กูควรจะ drop อะไรไว้เลยไหม
เฮ้ยมึงเอาหน้าเรารอดไอ้เหี้ยไม่รอดก็วิ่งหนี
กูทิ้งหอกไว้หนึ่งอันดีกว่าเผื่อกูเกิดใหม่แล้วก็จะได้เอาหอก
อ๋อแผนนี้โอเคงั้นทำหอกเปราะบางไว้แถวนี้เลยเผื่อเกิด
เออ
ได้มีอาวุธติดมือ มา จะไงกูทิ้งไว้แถวนี้ให้หมด
เออเจอกูฆ่า
โอเคปะ ไอ้ตื่นเต้นว่ะ
เหมือนจะไปลบอะ
จริงอย่างบู๊ กับลูกถนอกลูกถนอกอะไรล่ะลูกธนูสามดอก
เฮ้ยมึงเอาจากกูไปปะล่ะเดี๋ยวกูเน้นเข้าทำ
อ่ะเอามาก็ได้มา เอามาสักสองอันก็ได้
มา โหมึงเยอะอ่ะ
เยอะจริง
เดี๋ยวนะอ้อมไงดีวะ
หมู่บ้านใหญ่มาก
อุ้ยเดี๋ยวนะ2 4 6คนว่ะมึง
หกรวมทางนู้นยัง
เนี่ย6ยังไม่รวมฝั่งซ้ายที่บักอีก2เฮ้ยมึงฝั่งซ้ายมันเห็นเรา
มึงมันเห็นกู ไอ้นักเลงมันยืนว่ะ ไอ้เหี้ย ไม่เงยแล้วเกาะกูมาเตือนอะไรตอนนี้อะมึง
กูไม่มั่นใจธนูอ่ะกูคงต้องไปคุกวงในว่ะ
เอาเลย
อิงกูเก็บหินก่อนนะ กูจะสู้จนสุดใจ เพื่อน
มึงกูจะเคียงบ่าเคียงไหล่มึงเองเหมือนก้านกล้วยกับพระองค์ดำ
อืม
มา
เปรียบเทียบอย่างอื่นไม่ได้เหรอ ไอ้เหี้ย
เออ
กูขำว่าตอนเด็กทำไมกูมองว่าก้านกล้วยหล่อวะ
จริงอยากได้ช้างหัว
กูงงตัวเอง อะไรขนาดนั้นวะ
พี่ทำอะไรกูลืม
ไป
ว่ายังไงก็ต้องเอาวะ
เฮ้ย
เอาละ
โอ้โหมึงดูนักเลงดิ
กูขอดู จริง
ไม่กูว่าต้องกูด้วยกันนี่แหละเอาเลย
โอเค
ไม่มึงเดี๋ยวอ้อมไหมอ้อมแบบอีกฝั่งหนึ่งอะถ้าอยู่ฝั่งนี้เหมือนเราต้องเจอไอ้นักเลงก่อนอะกูว่ามันต้องเก็บมันไว้เป็นคนสุดท้ายอะ
พวกมึงไม่เห็นกูจริงดิ
จริงไม่เห็นกูจริงอะ
มึงเอามึงพร้อมมึงบอกกูเล็งอีหัวแดงอยู่
อุ้ยไอ้เฮียดนตรีขึ้นแล้วมึงเอาแล้วเหรอ
กูยังมึงเอา เอาเลยปะ
เอาเลย
ไปเพื่อน โอเคกูเก็บหนึ่ง
ไอ้เฮียนักเลงมาหากู
มึงกูเก็บสอง
กูมาหาธนูกูมาหาธนูกูมาหาธนู
เฮ้ยเฮียชิบหายแล้ว
เก็บหนึ่ง
ไม่โดน เฮ้ยมึงกูเก็บสามพี่กูกำลังไปช่วยกูกำลังไปช่วย เฮ้ยพี่กูไปช่วยกูไปช่วย
เฮ้ย อุ้ยเฮีย เฮีย
กูช่วยกูช่วยโอเคโอเคโอเคเฮ้ยมึงเหลือนักเลง
โอ้ยนักเลงนักเลง
เฮ้ยแต่มันเดินช้าป่ะรู้สึก
เฮ้ยมันเลงกูเหรอ
อุ้ยน่ากลัวว่ะ กูแทงหลังกูเออโอ้โห เนี่ย กูฟิลแบบ
อ้า
ฟิลแบบจะตายเลยอ่ะ
เฮ้ย
ก่อนนะกูต้องหาปลาบัว
โอ้ยเฮียกูตายอิงกูตาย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 
โอเค
เพื่อนกูจะตามมึงไปช่วยมึง
เฮ้ยมึงมันตายมันตาย
โอเค โชคดีนะเป็นคนรอบคอบ
โอ้แต่แบบไอ้เหี้ยตีเอาเลยนะเปิดเลยนะ
เฮ้ย
โอเค ช่วยเหลือผู้หญิง
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไรนะ
ขวัญเอ้ยขวัญมา
ผมมาช่วยแล้วจริง
ขวัญเอ้ยขวัญมา
ผมมาช่วยแล้วโอโอนะ
นี่กูฆ่านักเลงก่อนเลย ไอ้สัตว์
แค้นแหละ